ค่ะสวัสดีปีใหม่ก็ทุกคน อันนี้จะเป็นไลฟ์สุดท้ายที่แจ็คจะมา stream เกมของปีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันปีหน้านะคะ แต่ว่าจะแวะมาแค่ เกมเดียว เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไป นัดเจอกับเพื่อนแล้วนะคะ เพราะว่าไปกินที่บ้านเพื่อนกัน แต่ว่าเราก็ทำของกินแล้วก็ไปรวมกินด้วยกันเนาะทุกคน ยังไงก็ถ้าปีนี้อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้กันนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ขอให้ปีหน้าทุกคนใจดีกับทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองกันเยอะๆนะคะ ไปเริ่ม เร็วปะอวยพรเร็วปะอวยพรปีใหม่ เร็วมากแป๊บนึงค่ะเธอ แป๊บนึงนะคะ วะโอโอ
ลองดูหน่อยว่าตอนนี้มี
ให้รู้สึก feel
เข้ามาทำให้รู้สึก feel
มีแฟนวันวาเลนไทน์
ก็ไม่ได้มี plan แค่ใครสักคนแต่คงไม่มีใครแทนจะได้ เข้ามาทำให้รู้สึก feel เธอได้ไหม
ให้รู้สึก feel
หายใจไม่ออกอกฉันบึ้มบุ้มบุ้มและมันนี่ในกระเป๋า
เริ่มเลย
ตุ้มออกไปรุ่มรุ่มรุ่มสะบัด booty booty ต่อไปพาร์ตี้
สวัสดีบุดีบุดี อันนี้ยังเรียงไม่เสร็จเลยอ่ะ
อยากจะได้อะไรฉันจะเป็น my man knock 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 เธอจะ trick or treat แล้วก็ออกออกออกก็ได้ Halloween ฉันไม่ใช่ pick me เพราะว่าฉันจะ pick you any minute more เธอก็ลองไปคิดดู และปะรำปั๊มปั๊ม every time I miss you They become me my แต่ว่ากี้จะ fit you
ขอลองดูหน่อยว่าตอนนี้มีใคร
เข้ามามีใจ
เข้ามาทำให้รู้สึก
โอ้ยดึงไม่ได้เอ้ย เหมือนจะได้แล้ว
เข้ามาเข้ามามีไรเข้ามาทำให้รู้สึก
เป็นเธอได้ไหม ฉันยังไม่มีแฟนเดี๋ยววาเลนไทน์ก็ไม่ได้มี plan แค่ใครสักคนแต่คงไม่มีใครแทนเธอได้หรอกเธอเข้ามาทำให้รู้สึกเป็นเธอได้ไหม
เป็นเธอได้ไหมเป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหมเป็นเธอได้ไหม
เอลิชาลี
อืม น่าจะประมาณเนี้ย แต่ว่าอันนี้น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขยับมาอีกวะ
Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girls with tattoos who like getting in trouble. Lashes and diamonds, ATM machines. Buy myself all of my
Favorite thing
Been through some bad shit, I
อ่ะประมาณนี้ก่อน ไม่รู้ว่าตรงไหนคือตรงไหนบ้างอ่ะ เออ <laughs> ยากจังสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจ้า
Tied up with calls and no strings.
เดี๋ยวนะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะไลน์นี้เป็นไลฟ์สุดท้ายของปีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแค่ตาเดียวเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วเด้อ เดี๋ยวนะฉันถามน้องฉันก่อนหรอว่านางมายัง
ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอจิตใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาวค่ำคืนนี้
โอ๊ย ออกมายัง อ่ะ จะพักใจความรักที่มีเธอไหม ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาวค่ำคืน
เธอไม่อยู่
อยู่
ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไร
ฉัน รู้ว่าเธอเป็นอย่างไร
มีคำถามมากมายอยู่ในใจ สงสัยเธอเป็นห่วงกันบ้างไหม
สงสัยเธอเป็นห่วง
You got me feel like a shit But I don't see you รู้ว่าสถานะไม่มี
ฉันอยู่ ต รง
I can't even be awake
บ่อยเป็นพวกผู้ชายใจร้ายชอบมาเล่นกับใจฉันเลยต้องนอนคลาย
CJ
On your bed ที่ตลอดมาแค่มีเธอนอนก็แต่ตอนนี้ไม่มีอยู่ข้างกาย
เจอ นะ
ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอจิตใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาว
อุ้ยลืมทา
ฉันกำลัง อยู่ลำพัง
เธอไม่เธอต่อได้ไปไดนะห้องน้ำเลย
ฉันกำลัง
ก็ได้หนีผมไปเลยเสียงมันดัง
อยู่ลำพัง
หากสักนิดคำที่ฉันลองคิดดู จากคนเคยรัก Now I'm fucking hate you ขอให้เธอไปสบายดี
ก็ที่มาเธอต่อปลั๊กเข้าไปหนีบผมไม่ใช่หรอ
ปล่อยฉันแบบนี้โอเคที่มันก็แค่ดิ่งดาวไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่
นี่มันก็แค่ดิ่งดาว
I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอา
อืม
ไม่ใช่คอนโดที่เราเคยไปใช่ปะ
ไม่ใช่ เออ ฉันอยู่ไหน
คิดที่ไม่ได้
ที่ ไม่ได้ โอ้ใครโทรมา
คิดที่ไม่ได้และไม่ได้
ฮัลโหลว่า
ฮัลโหลพี่แจ๊ค
อะไร
เจอตรงไหนนะซีเจตรงไหนนะ
ซีเจตรงไอ้นี่ไงในซอย52อ่ะข้างในอ่ะที่มันจะเยื้องๆกับไอ้เนี่ย
เออรู้แล้วรู้แล้ว
มิสเตอร์ DIY อ่ะ
ข้างข้างเซเว่นน่ะเหรอ
ก่อนถึงเซเว่นห้องฉันอยู่ถึงก่อนถึงเซเว่นอ่ะ
ตรงที่มีที่ซักผ้าน่ะนะ
เออสีฟ้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเค โอเคโทรมาแล้วหนึ่ง
ใจสั่นดูสิมันตึกตึกมากลางวันไม่ได้
โอ้ยจานุชิตสวัสดีค่ะ
คิดที่ไม่ได้
เลย
คิดเธอ
ทำอะไรทำไรเธอ
ก็แค่ไม่ถูกชอบมองด้วยตาแบบนั้นอยู่ได้ แบบดูไม่ค่อยน่าไว้ใจ แอบเนียนอีกละบอกว่าอย่าเพิ่งมาใกล้ ก็ช่วยใจเย็นหน่อยได้ไหม
นัดไปเดทดินเนอร์ที่ห้องเธอ2 ต่อ 2ชวนไปดู Netflix เงียบๆกันถึงที่นอน ก็จูก็จอไม่ทันตั้งตัวยิ่งทำหน้าตายิ่งดูน่ากลัวถ้าเปิดอย่างนี้ฉันใจเต้นรัว
คิดที่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ้าวคิดที่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ้าว เบี้ยวใจสั่นดูสิมันตึกตึกมากลางวันไม่ได้เธอชอบมาดึกดึกคิดที่ไม่ได้เลยเลิกคิดเธอทำอะไรทำเลยเธอ
เธอมามองหน้าแบบว่ามีอะไรฉันเลยมองกลับแบบว่า feel พาไปไม่อยากจะเสียเวลามานั่ง CRY ให้กับคนที่ผ่านไปเอาเวลาไปหาใหม่
เจ็บแล้วจะไม่กลับไปซ้ำกับคนที่ทำเจ็บน่ารักกับคนที่ไม่ได้รักต้องคอยระวังเจ็บมีตัวเล็กอยู่มากมายฉันจะตามเก็บ
5 2 5 4 5 8 6 9คอยดูจะทำให้มัน
คิดที่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ้าวคิดที่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ้าว เดี๋ยวใจสั่นดูสิมันตึกตึกมากลางวันไม่ได้เธอชอบมาดึกดึกคิดที่ไม่ได้เลยเลิกคิดเธอทำอะไรทำได้จ้า ทำได้จ้า ทำได้จ้า
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้เธอไม่ตรง
เล่นโซน่าเหมือนกันเลย
เธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter where โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น ผมสูงผิวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ like to have fun เป็นได้ไหมหากว่าฉันไม่เป็นแบบนั้น
แต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่
ลาเพียงจะให้โอกาสรับรอง you will change your mind แต่อยากขอโปรดเธอรอก่อน ให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้งแต่อยากขอโปรดอย่าเพิ่งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้เธอไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้ แค่เธอได้ลองมองเธอเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter when โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
잘못된 음표 하나는 즐거운 우연일 뿐이랍 니다.
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ Pretzel Yeah เธอน่ะเคยรายงานกันทั้งวัน
제 음악이
ทำอะไรก็เล่าให้ฉันฟัง
곧 제 목 소리예 요.
ถ้าฉันพิมพ์ไปว่าคิดถึงจัง เธอก็ตอบคิดถึงจัง คุยกันงงงิงสุดจะมงมิงยา
เราก็คุยกันมาอยู่ดีดีแล้วไม่รู้ยังไงอะตอนนี้เขาบอกให้รอ17 นาทีแต่นี่ต้องรอมานานเป็นปี
ทำไรอยู่ครับเธอที่ทักเธอตอนบ่ายเราไปยาวๆมาอีกทีตอนกูไนทักไปเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ ถามว่าทำไมก็ไม่บอก หายไปงี้มันได้หรอ ไม่รักแล้วหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันชนะกว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบอย่างกับว่าฉันไม่สำคัญหรอก
ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
แต่ดึงแต่ดึงแต่ดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไปแต่ดึงแต่ดึงแต่ดึงตึงแต่ดึงแต่ดึงแต่ดึงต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 ึง
อู้อ้าว
We are Brazil รู้ก็ซ้อมมันไปทุกวันเพื่อจะได้ใช้กับใครสักวัน และใครคนนั้นที่จะให้ฟังต้องเป็นเธอ
แต่เธอยังจะชอบไปกวนหัวใจ ใครโดนก็อาจจะต้องละลาย ตกหลุมรักจนแทบบ้าตาย
Oh my god this guy is so hot
ก็ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง
โอ๊ยไม่หล่อเลยเนี่ย
แต่ฉันรีบคงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า
ไม่รับเอาความเห็นต่าง You should be mine เธอเป็นแฟนฉัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยัง เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกมั้งหรือเธอลองมองไปมีที่ไหนกันคนนั้นที่เขากับเธอได้เท่ากันไม่เห็นมีนะใครจะพูดพูดอะไรพูดไปไม่ใช่ฉันและจะไปใช่ใครไม่อยากฟังความเห็นเท่าไร 'Cause you are mine หลงเธออีกแล้ว ทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก คิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดที่บ้านจะคงไม่อยู่
เกือบไม่ทันเมื่อกี้ ulti cooldown ไว้โถเอ้ย คลิปนี้ขอให้ชนะเถอะนะ จะเป็นคลิปสุดท้ายในปีนี้ที่จะ stream แล้ว
ดีจังที่ได้อยู่ข้างฉัน
ไว้เดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันใหม่นะจ๊ะ
ดีจังที่ฉันคอยไปรับไปส่ง เรียกไปไหนก็ไปตลอดเลย ดีจังที่ไม่เคยต้องเหงา
ดีฮะ
สวัสดีค่ะน้องฟุกต้นกล้าสวัสดีค่ะเฮ้ยสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะเออล่วงหน้าเวอร์
แรนยัง
ยังค่ะเพิ่งมาสองเอง
ไม่มีทางที่ฉันจะได้ใจเพราะสุดท้ายคงได้แค่ FRIEND friend ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอเท่าไร บอกกันทำไมไม่รู้ว่าดีแค่ไหนก็ไม่ได้หัวใจ บอกกันทำไมว่าใครได้คู่กับฉันจะโชคดีแค่ไหน
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเช่นกันค่ะต้นกล้า
เป็นคนโชคดีคนนั้นหรือไง
โลด ไปดีออนแทงปลาเวอร์ ว้ายยีมายียีเย้ดูรอดกันหมดปาฏิหาริย์มาก <coughs> ปาฏิหาริย์มากรอดกันหมดเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้ โอ้ my god <laughs> เอาตัดเลือดเด็กมาก่อน สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะต้นกล้านะต้นกล้าก็เล่นอยู่นี่ใช่ปะ เหมือนต้นกล้าจะเล่นกับเพื่อน ต้องเราออกเออร์เดนมาเพราะว่า ซับจริงเวอร์ เพื่อจริง คือแบบปิ้ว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 อ่ะคือเลิศเกินอ่ะ โอ้โห ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ น่าจะตอนนี้น่าจะได้ออกกัน skill อ่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่า ฟีดมาแล้วกดกัน skill ใส่น่าจะไม่โดน skill ไปไหนลูกไปไหนคะ หนูรู้จักไหมเนี่ย step ตัวแม่ แฟด ulti เวอร์ ที่มองอะไรอะไรขอแค่ เธอ ไปแล้ว ช่วยไซลาด้วย เอากลางได้ไหม โอ้ย พอก่อนค่ะคือไม่ไหวค่ะจะขีด ไม่มีมานาค่ะ ออกก็ว่าตั้งนานไม่ออกโอ้ ไหวเมียว เอ๊ะ ฉันไม่ได้ออกรองเท้านี้ค่ะ ปาปาปาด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 า ไปเลยบูบู ว้ายตกใจ เอาดีเอาดีเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะปะล่ะปะล่ะ แกวอดเลยจบเปิดเลยเปิดเลย ป่ามาแล้วป่ามาแล้ว ไล่เลยไล่เลย ว้ายปาฏิหาริย์เกือบขีดอีกแล้ว อ้ายยี เฮ้อไม่รอดรอบนี้ แล้วเพทีออนไปไหนอะเพทีออนกลับทำไมอะที่อยากรู้ตอบหน่อย
แต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำ
โนแมนสวัสดีค่ะเพทีออนกลับทำไมอะ
ให้เอาคำ ดีๆมารวมกัน
โอ๊ย
คงจะต้องคุย ยกเรื่องราวสักร้อยพัน
ถ้าไหลมากันหมดเมื่อกี้นี่ว่าเลิศนะ
เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบาย
ฉันออกอะไรวะเนี่ย
สักกี่หมื่นวัน
เดี๋ยวนะ ฉันออกอะไรฉันเริ่มงงละ
เพื่อรวมความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงา
มานาหมดเวอร์
มและความดีของเธอ ก็เกินที่ใครๆจะเข้าใ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รัก
กูไม่มีบอร์ดอ่ะ น้องก้าวสวัสดีค่ะ ทำอะไร
มันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
อุ้ย ตาย
ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือแค่คนที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
ระวังโดนยกไปด้วยนั่น ซาร่าเดินซิ่งจังอะคุณแม่ คามิวไม่อยู่อีกเหรอ
ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน เธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทัน และก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไร รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ
โอ้ยปิงเอ้ยเกือบโดนดึง
ตั้งแต่วันที่ได้
เชนชวนดูขอบคุณสำหรับของขวัญจ้า
จากคุณเด้อโอ้ยขอบคุณค่ะพี่เชนสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะ มา ว้ายเข้ามาทำไมคะเนี่ย
ที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ที่เธอที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของ
เอ้ยเพทีออนจะตุยเพทีออนจะตุย ฉันขี่เองฉันขี่เองฉันอยากขี่ เร็ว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 
เพราะดวงตาของ
ไปเลยบูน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 ทุกคนไปเอากลางค่ะ จะไปเอาบนเองค่ะ
Oh,
แล้วเธอไปไหน
yeah. เพียงได้คุยเพียงสบ
เธอใส่อะไรเธอก็ใส่ไปสิ
ตาวันเวลาอันก็จางหายไป อย่างหยุดทันทีเมื่อฉันพบเธอชัดแค่เธอทุกอย่างเบลอจากใจ อ๋อจะกี่ครั้งที่เราได้ใกล้กันเธอและฉันเหมือนมีแรงฉุดไว้ แต่ไม่มีใครยอมจะพูดคำลาคล้ายว่ามันจะเป็นวันสุดท้าย อาจเป็นเธอและฉันนั้น fall in love baby
ฉีดอ้อมไปเลยบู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 
เล็กและน้อยค่อยๆเป็น
กินไปแล้วเมื่อคืนอ่ะ
ว่าความรักนั้นกำลังก่อตัว ที่ฉันและเธอเข้าแล้วแค่ความรู้สึกไว้สักวันก็คง
โอ้ยเธอออกไปรับอีมดหน่อย
รักเธอ
stream เกมโยโทรมาทำไม โอ้ทำไมเราสู้ตายไม่ได้สู้แต่ว่านี่ไง
ความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอกรักเธอ คงไม่นานคงจะมีเวลา ดีๆให้สอง
สวยมากไปเลยเย้ชนะแบบฮะทำไมเขาไม่ประกาศบ้านกันวะโอเคค่ะทุกคนไว้เดี๋ยวแจ็คไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันในปีนี้เราก็เพิ่งมาเป็นสตรีมเมอร์เนาะหวังว่าปีหน้าเราจะได้อยู่ด้วยกันทั้งปีนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปีนี้เนาะขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นใน การ stream เกมของแจ็คเนาะไม่ว่าใครที่ดีและยังอยู่ต่อไปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขต่อไปนะคะและใครที่เข้ามาแล้วก็ไปเป็นเรื่องราวแย่ๆไปเป็นเรื่องราวแย่ๆในชีวิตใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ หวังว่าปีหน้าจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะมีความสุขกันมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีเงินเยอะๆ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 ขึ้นไปอีกนะคะทุกคน จากไปแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปนัดเจอกับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวเขาดาวกันนะคะก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกเธอก็ไปกินหมูกระทะซอยๆนี่แหละค่ะเนาะยังไงจะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย